ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เนอร์กล้าตัดสินใจ หงส์ฟอร์มหรูทุกตำแหน่ง 5 ประเด็นลิเวอร์พูลทุบเวสต์แฮม อาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลทำเรื่องเซอร์ไพรส์ด้วยการดรอปโมฮาเหม็ด ซาลาห์และยังใช้โจโกเมสลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวา โดยผลที่ออกมาถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะทีมเล่นเกมรุกได้ไหลลื่น ขณะที่เกมรับก็เหนียวแน่น ซึ่งนั่นทำให้หงส์แดงสามารถบุกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-0 เกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกันอเล็กซานเดอร์ อิซัคสามารถปลดล็อกยิงประตูในลีกให้กับต้นสังกัดได้สักทีเช่นเดียวกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ที่งัดฟอร์มเก่งเล่นงานแนวรับขุนค้อนจนป่วนตลอดทั้งเกม นอกจากนี้โกเมสยังเล่นได้ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะมีส่วนช่วยแอสซิสต์ให้โคดี้กัคโปซัดประตูช่วงทดเจ็บสำหรับฟอร์มของทีมในแมตช์นี้ทำให้สาวกเดอะคอปคาดหวังว่าทีมรักของพวกเขาจะสานต่อผลงานแบบนี้อย่างต่อเนื่อง และหากทำได้โอกาสลุ้นท็อปโฟร์ก็ยังเปิดกว้าง ส่วนเรื่องลุ้นแชมป์อย่าเพิ่งรีบคิด 1. ตัดสินใจเด็ดขาดในการเลือกทีม ถือเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนบอลหงส์แดงที่อาร์เนอร์ สล็อตตัดสินใจดรอปโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นตัวสำรอง และกล้าใช้งานโจโกเมสในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งถือเป็นสิ่งที่หลายคนอยากเห็นมานานแล้ว ต้องยอมรับว่าบางโมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โดยเฉพาะในซีซั่นนี้เขาโดนคู่แข่งจับทางได้ตลอด กอบกับสภาพร่างกายที่โรยราไปตามวัย นั่นทำให้ซาลาห์ไม่ใช่นักเตะที่สามารถสร้างความมหัศจรรย์ได้เหมือนกับช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา ที่สำคัญการไม่มีซาลาห์ในเกมนี้ยังถือเป็นการซ้อมล่วงหน้าเพราะในช่วงศึกแอฟริกันเนชั่นคัพทีมจะขาดเขาไปหลายเกม ดังนั้นการได้เห็นเดอะเรดเล่นได้ดีโดยไม่มี King of Egypt น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับทีมในอนาคต ขณะเดียวกันการใช้งานโกเมสซึ่งเป็นกองหลังสารพัดประโยชน์ถือเป็นเรื่องที่ควรทำมานานแล้ว เพราะการดึงโดมินิก โซโบสไลมายืนแบ็คขวาทำให้แดนกลางของทีมขาดประสิทธิภาพไปเยอะ ที่สำคัญฟอร์มของโกเมสก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ เกมรับก็เหนียวแน่นเกมรุกก็ทำได้ดี แถมยังแอสซิสต์ให้โคดี้กัคโปยิงประตูตอกฝาโลงด้วย 2. เวียตโชว์ฟอร์มสุดยอด ผลงานของฟลอเรียน เวียตซ์ในเกมนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ แม้ว่าเขาจะไม่มีแอสซิสต์หรือยิงประตู แต่มีส่วนในเกมรุกของทีมอย่างมาก ทุกครั้งที่ได้ครองบอลนักเตะแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการเล่นที่สุดยอดจริงๆ สถิติยิง1ครั้งสร้างโอกาส1ครั้งและเลี้ยงบอลชนะคู่แข่ง1ครั้ง อาจจะดูไม่ได้มากมาย แต่หากมองภาพรวมตลอดทั้งเกมที่นักเตะอยู่ในสนาม เขาแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือผู้เล่นเพลย์เมเกอร์ที่หงส์แดงต้องการอย่างมาก นักเตะเวสต์แฮมแทบไม่สามารถเข้าใกล้เวียสได้เลยและทุกจังหวะที่เล่นเกมบุก นักเตะทำให้ลิเวอร์พูลดูอันตรายมากยิ่งขึ้น เพราะการส่งบอลของเขามีความเฉียบคม โดยเฉพาะประตูของอเล็กซานเดอร์ อิซัคซึ่งเขามีบทบาทสำคัญอย่างมากในการทำเกมขึ้นมา ตอนนี้บรรดาสาวกเดอะคอปทั่วโลกคงหวังอยากให้เวียสสามารถต่อยอดจากฟอร์มในแมตช์นี้ และเริ่มแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา หลังจากออกสตาร์ทกับสโมสรได้ค่อนข้างเงียบเหงา 3. อีซักปลดล็อกสักทีแม้ว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคจะยิงประตูในนามนักเตะลิเวอร์พูลได้แล้วในเกมคาราบาวครับ แต่ในพรีเมียร์ลีกเขายังทำไม่ได้ และนั่นเป็นเรื่องที่สุดกดดันหลังนักเตะย้ายมาร่วมทัพด้วยค่าตัวเป็นสถิติจำนวน 125 ล้านปอนด์แฟนบอลหงแดงเฝ้ารอคอยด้วยความอดทนเพราะหวังว่าอีซักจะสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนที่ทำเอาไว้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและพวกเขารอจนกระทั่งวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน จึงได้เห็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของสตาร์ชาวสวีดิชในสีเสื้อเดอะเรดสำหรับการจบสกอร์ดังกล่าวเป็นการแสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณและความชาญฉลาด ทั้งๆที่จังหวะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยิงและนี่คงเป็นการปลดล็อกที่เจ้าตัวรอมานานและคงคลายความกดดันไปได้เยอะถ้าเกมรุกของลิเวอร์พูลสามารถสร้างโอกาสแบบนี้ได้มากขึ้นมันก็จะเป็นการช่วยอีซักที่จะเพิ่มสถิติการยิงประตูฉะนั้นหวังว่านักเตะจะสามารถต่อยอดความเฉียบคมจากเกมนี้เพื่อนำหงแดงคืนสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้ง 4. ปาเกลต้าสติหลุดเพื่ออะไรมีนัยยะหรือเปล่า ลูคัส ปาเกลต้าเป็นหนึ่งในนักเตะกำลังสำคัญของเวสต์แฮมแต่เกมนี้เจ้าตัวค่อนข้างเล่นได้อย่างอึดอัดและไม่สามารถงัดทักษะชั้นยอดออกมาได้เลยซึ่งนั่นอาจเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เจ้าตัวเก็บกดมาตลอดจนกระทั่งช่วงท้ายเกมไม่รู้ว่าปาเกลต้าไปกินรังแตนมาจากไหนออกอาการบ่นไม่หยุดแถมพูดคำหยาบใส่ผู้ตัดสินไม่หยุดจนส่งผลให้โดน2ใบเหลืองเป็นใบแดงไล่ออกซึ่งนั่นทำให้ทีมหมดโอกาสจะกลับมาสู่เกมได้เลยก่อนหน้าจะโดนไล่ออกทั้งเพื่อนร่วมทีมและอลิสซง เบ็คเกอร์โกชาวบราซิเลียนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติพยายามห้ามปรามแต่เจ้าตัวยังสบถคำหยาบใส่กรรมการไม่หยุดและบทสรุปก็คือต้องเข้าไปห้องแต่งตัวก่อนจบเกมเชื่อว่าตอนนี้ปาเกลต้าคงต้องรีบขอโทษครั้งใหญ่ต่อเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีมของเขาเพราะการกระทำที่ไร้สติแบบนั้นมันทำลายความหวังทั้งหมดที่ทัพขุนค้อนจะมีโอกาสกลับสู่เกมในแมตช์ดังกล่าวกระนั้นแฟนบอลเวสต์แฮมชักสงสัยพฤติกรรมของปาเกลต้าโดยประมาณนักเตะในสื่อโซเชียลว่าเจตนาคว้าใบแดงเพื่อผลประโยชน์ของการเล่นพนันซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมีประวัติโดน FA สอบเรื่องเจตนารับใบเหลืองหลายครั้งอย่างน่าสงสัยซึ่งอาจเกี่ยวกับการเล่นพนันฟุตบอลแต่สุดท้ายนักเตะก็เคลียร์ตัวเองได้ 5 ท็อปโฟร์ยังเป็นไปได้ช่วงวิกฤตของทีมอาจจะยังไม่หมดแต่การที่ลิเวอร์พูลแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับเวสต์แฮมนั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเริ่มกลับมามั่นใจอีกครั้งและมีความเชื่อมั่นในการเล่นมากยิ่งขึ้นสำหรับ 3 คะแนนในเกมนี้ทำให้หงแดงเก็บเพิ่มเป็น 21 คะแนนรั้งอยู่อันดับ 8 ตามหลังสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเพียง 3 คะแนนเท่านั้นและนั่นทำให้โอกาสในการทำแต้มเพื่อไปลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังเปิดกว้างเรื่องการลุ้นแชมป์ต้องบอกว่าห่างไกลมากๆแต่เป้าหมายอย่างน้อยของโค้ชอาร์เนอร์แอนโคนั่นก็คือการได้ตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเพราะมันจะทำให้ทีมสามารถดึงดูดนักเตะชั้นดีมาร่วมทีมและสร้างรายได้มากขึ้น ในช่วงที่โปรแกรมลีกเตะกันทีแบบนี้ถ้าหากหงแดงสามารถเก็บชัยชนะได้ 2 แมตช์ติดต่อกัน นั่นคงทำให้สถานการณ์ของพวกเขาดีขึ้น และการคิดไปไกลกว่าท็อป 4 อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ได้รับการเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม Carlsberg Player of the Match หลังช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-0 เวียร์ตซ์ได้รับคะแนนโหวตจากแฟนบอลในแมตช์เซ็นเตอร์สำหรับผลงานของเขาในชัยชนะเมื่อวันอาทิตย์ที่ลอนดอนสเตเดียม ซึ่งได้ประตูในครึ่งหลังจากอเล็กซานเดอร์ อิซัคและโคดี้ กัคโป หมายเลข 7 ของทีมเอาชนะโจโกเมสที่ได้อันดับ 2 และโดมินิก โซโบสไลที่ได้อันดับ 3 รายชื่อผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2025-2026 4 โดมินิก โซโบสไล 3 ไรอัน กราเฟนแบร์ก 1 คอนเนอร์ แบรดลีย์ เฟเดริโก เคียซา อูโก เอกิติเก ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ส่องฟอร์มอเล็กซานเดอร์ อิซัคซัดปลดล็อกพรีเมียร์ลีกลงเล่น 68 นาที สัมผัสบอล 13 ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 3 ครั้ง ผ่านบอลเข้าเป้า 67% 2 จาก 3 ครั้ง ยิงรวม 3 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 2 ครั้ง 1 ประตู ชนะลูกกลางอากาศ 2 ครั้ง แท็กเกิลชนะ 2 ครั้ง เรตติ้งจากเว็บไซต์ whoscore.com 7.41 เต็ม 10 อีซักย้ายจากนิวคาสเซิลมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว 125 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่นักเตะยังไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งได้เลย โดยก่อนหน้านี้ยิงได้แค่ประตูเดียวในเกมคาราบาวครับ ดังนั้นการยิงประตูในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้จึงเป็นสิ่งที่ช่วยปลดล็อกทุกอย่างในตัวนักเตะ และหลังจากนี้เขาน่าจะแสดงผลงานชั้นยอดออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ปฏิกิริยาอเล็กซานเดอร์ อิซัค เราต้องถ่อมตัวและสร้างโมเมนตัมต่อไป เราต้องรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ อเล็กซานเดอร์ อิซัคกล่าวหลังช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-0 แข้งรายใหม่ของทีมในช่วงซัมเมอร์เปิดบัญชีทำประตูแรกให้สโมสรในพรีเมียร์ลีกโดยการยิงประตูเบิกร่องในนาทีที่ 60 ของเกมวันอาทิตย์ การจบสกอร์อย่างเฉียบคมจากการไหลบอลย้อนของโคดี้กัคโปทำให้หงแดงขึ้นนำก่อนที่กัคโปจะมายิงปิดกล่องในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ผมรู้ดีว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะถึงวันนี้ อีซักกล่าวถึงประตูแรกในลีกกับลิเวอร์พูลในการให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตหลังเกม ผมพยายามกลับไปสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองและตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการนั้น แต่ผมดีใจที่ทำประตูได้ แน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกหลากหลาย แต่ความรู้สึกสำคัญที่สุดในวันนี้คือเราชนะ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างบรรยากาศที่ดีภายในทีม และมันก็ช่วยให้นักเตะแต่ละคนรู้สึกดีขึ้นด้วย แต่แน่นอนว่าผมเป็นกองหน้าการทำประตูได้ย่อมช่วยผมเสมอ ผลการแข่งขันในลอนดอนทำให้ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตหยุดสถิติแพ้ 3 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอีก 2 นัดรออยู่สำหรับแชมป์เก่าโดยจะเปิดบ้านพบซันเดอร์แลนด์ในคืนวันพุธและบุกเยือนลีดยูไนเต็ดในวันเสาร์หน้า ผมคิดว่าเราต้องใช้ชัยชนะนี้ให้เกิดประโยชน์อีซักกล่าว แต่เราก็ต้องถ่อมตัวเพราะเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาชัยชนะนัดเดียวไม่ได้หมายความว่าเรากลับมาแล้ว เราต้องมีสมาธิและทำงานหนักต่อไปเพื่อรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ